สบายดี กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และทางต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวบุปผา Channel ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วกับสาวบุปผาผู้เก่าผู้เดิมดำเนินรายการอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้สาวบุปผาก็มาคนเดียวอีกแล้วนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวบุปผาและน้องเมฆเนาะ สาวบุปผาติดหวัดนำน้องเมฆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ และตอนนี้น้องเมฆก็ อาการหวัดกำเริบอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้มาเข้าคลิปเนาะ สาวบุปผาก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่คลิปนี้มาผู้เดียวเนาะ บ่มีน้องเมฆมานำ ซึ่งก็ คลิปนี้เนาะ สาวบุปผาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องอาหารดังเมืองไทยเด็กลาวกินครั้งแรกแซ่บหลายเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งคลิปนี้สาวบุปผาก็ได้มาจากช่องของ บ่าวพิมพ์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับหลายๆเด้อที่เพิ่นนำเสนอเรื่องราวดีๆ ทำคลิปดีๆมาให้เราได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เพิ่น บ่าวพิมพ์เพิ่นหัดทำอาหารไทยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็คือว่าก็เกิดกะกะพี่น้องขออภัยหลายๆเนาะ ก็คือเมนูแกงเขียวหวานนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งแกงเขียวหวานก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่สาวบุปผามักแต่ตอนยังน้อยเนาะ ตั้งแต่ตอนที่ยังบ่ได้ป่วย ตั้งแต่ตอนที่ยังบ่ได้แพ้อาหารเนาะ สาวบุปผามักแกงเขียวหวานกับแบบเรากินกับข้าวจ้าวข้าวสวยเนาะพี่น้องแซ่บแซ่บเนาะ อาหารไทยสาวบุปผาก็มักคือกันเด้อพี่น้อง และตอนต่อไปเนาะ ก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะให้ ช่องสาวบุปผาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชม และเพื่อมีรายได้มาพึ่งตัวตนเองเนาะพี่น้องเนาะ และก็ฝากคลิปต้นฉบับเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ คลิปของบ่าวพิมพ์เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวบุปผาจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้โพสต์เนาะ ฝากไปให้กำลังใจเพิ่นเด้อ ขั้นตอนต่อไปเอาเป็นว่าเราไปเบิ่ง <laughs> เอาเป็นว่าเราไปเบิ่งบ่าวพิมพ์เพิ่นหัดทำอาหารไทยเมนูไทยครั้งแรก ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยนะพี่น้องเนาะ ว่าจะ น่าทานขนาดไหนเนาะ น่ากินขนาดไหน เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนพี่น้องมาอยู่กับซองของเซียนลาวบ่าวพิมพ์นะจ๊ะ
สบายดี
ซองเซียนๆกับการทำอาหารและก็การหาปูหาปลาหาทุกอย่างที่หาได้หามากินนะทุกคน ซองของคนลาวภาคเหนือหรือว่าอยู่หลวงพระบางเองครับพี่น้องครับมื้อนี้กับบ่าวพิมพ์จะมาทำอาหารดังของไทยเป็นอาหารที่แบบบ่าวพิมพ์บ่เคยกินมาก่อนเพราะว่าอยู่บ้านของบ่าวพิมพ์มันบ่มีนะก็เลยว่าไปดูสูตรอยู่ใน YouTube มาแล้วก็อยู่ใน Google มานั่นก็คือแกงเขียวหวานไก่หรือว่าแกงเขียวหวานตีนไก่นะนี่เลยพี่น้อง นี่คือแบบตีนไก่แบบโอ้โหใหญ่แฮงพี่น้อง แล้วก็จะมีปีกไก่นะกกปีกไก่ที่ว่าบ่าวพิมจะมาเฮ็ดมื้อนี้ ซึ่งว่าเครื่องเคียงหรือว่าส่วนผสมส่วนประกอบทุกอย่างกับบ่าวพิมก็ไปดูใน YouTube มาทุกคนก็จะมีหัวหอมแดง มีตะไคร้มีใบโหระพาใบขี้หูดนะใบมะกรูดหรือว่าแล้วก็ รากผักชีบ้านบ่าวพิมก็เอิ้นว่ารากผักหอม แล้วก็มีข่าซึ่งว่าบ่าวพิมก็ใส่เข้าไปในครกแล้วพี่น้องส่วนก่อนอื่นก็บ่าวพิมจะขอตำเครื่องทำน้ำพริกแกงหวานนะทุกคนนะบ่ฮู้ว่าถูกหรือบ่ แล้วก็จะมีนี่พี่น้องมี กะทิ กะทิเขาเอิ้นว่าอะไรสาวเกาะใช่ไหม กะทิ ที่ว่า เป็นกะทิที่ว่าเราซื้อมา บ่ได้แม่นกะทิสดพี่น้องอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นบ่าวพิมพ์ขอตำส่วนผสมหรือว่าทำน้ำพริกแกงหวานกันก่อนนะทุกคนถึงว่าจะขอตำทั้งหมดเลยที่ว่าบ่าวพิมพ์ไปดูสูตรมาพี่น้องมา ก่อนอื่นก็ขอตำตะไคร้ก่อน บรรยากาศก็ดีตามเคยพี่น้องอู้วิวธรรมชาตินะอยู่หลังบ้านของบ่าวพิมพ์พี่น้อง
ว้า ว โอ้ หลังบ้านบ่าวพิมคือคักแท้พี่น้อง ตำเก่งอีหลีเนาะ ว้าว วิวบรรยากาศหลังบ้านบ่าวพิมคือคักแท้พี่น้อง
นี้พี่น้องต่อไปก็ตำตะไคร้กับข่าแล้วแล้วก็ขอใส่รากผักชี ซึ่งว่าบ่าวพิมพ์บ่มีก็คือ เปลือกของมะกรูดนะทุกคน เปลือกของมะกรูดหรือว่าอยู่บ้านของบ่าวพิมพ์เอิ้นว่ามะขี้หูด มันบ่มีตัวนั้นพี่น้อง แต่ว่าปกติก็การทำเครื่องแกงเขียวหวานนี้เขาเอิ้นว่าเครื่องแกงเขียวหวานเนาะซึ่งว่าบ่าวพิมพ์เว้าต้นคลิปผิดพี่น้องบ่าวพิมพ์ไปเว้าว่าน้ำพริกแกงเขียวหวาน <laughs> ที่จริงก็คือเครื่องแกงเขียวหวาน เขาจะมีเครื่องบดนะแต่ว่าเราบ่มีก็เลยว่าตำเอา ซึ่งว่าเมนูนี้บ่าวพิมพ์ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกมาแบบรสชาติแนวใดนะทุกคนนะซึ่งว่าบ่าวพิมพ์ไปดูเครื่องแกงเขียวหวานที่ว่าอยู่ในสูตร YouTube เขาทำมามันก็จะมีเครื่องบดแล้วมันจะละเอียดนะแต่ว่านี่เราตำเราโขลกมันบ่ละเอียดพี่น้อง ก็คงจะแบบใส่ไปตามแบบเท่าที่เราเฮ็ดได้ <laughs> มาพี่น้อง ตอนนี้เราก็ค้างหม้อแล้วตั้งหม้อแล้วเดี๋ยวเราจะเอากะทิลงไปต้มก่อนนะ ถ้าว่าบ่าวพิมพ์ทำผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องซึ่งว่านี่ก็เอาสูตรมาจาก YouTube เลย นะ ทำตามทุกอย่างเพียงแค่เครื่องของเราอาจจะบ่ครบก็คืออาจจะบ่มีใบ
ขาวนวลเลยเป็นตาแซ่บเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อะไรใบมะกรูดเอ้ยบ่แม่นเนื้อผิวของ มะกรูดนะ แล้วก็จะมีอะไรกุ้ยช่ายบ่าวพิมพ์บ่มี เลยว่าเอาเฉพาะเท่าที่มีพี่น้อง เดี๋ยวนี้เรารอถ้ากะทิของเรานี้ เดือดกันก่อน คลิปนี้ก็ขอกำลังใจเด้อพี่น้องในการทำอาหารไทยนะ ถ้าว่า FC คนใดที่ว่าเข้ามาใหม่ก็มักคลิปของบ่าวพิมพ์ก็ฝากกดติดตามติ๊งติ๊งติ๊งนี่เด้อทุกคนพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่เวลาบ่าวพิมพ์ลงคลิปนะทุกคนขอกำลังใจเข้ามาผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดติดตามหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้อง
อ๋อหอมจังเลย <laughs> อ๋อเป็นตาแซ่บแท้เนาะพี่น้องเนาะ กลิ่นหอมหอม <laughs>
มาพี่น้องตอนนี้ก็กะทิของเราก็ เดือดกันแล้วจะขอใส่ เครื่องแกงเขียวหวานใส่เครื่องแกงเขียวหวานลงไปพี่น้องลืมตลอดนะ ครับ เสียดายที่ว่าบ่พิมพ์แบบบ่มีเครื่องบดนะทุกคนมันเลยบ่ละเอียดดี แต่ว่าสีมันต้องออกเป็นแบบเขียวๆหมดพี่น้อง อันนี้ก็น่ากินแล้วนะทุกคนนะ ขอเร่งไฟ
สีเขียวเนาะ
เพิ่มเชื้อเพลิง จะเห็นอยู่ในคลิปเขาจะบอกว่าให้ผัด กะทิของเรากับเครื่องแกงเขียวหวานนี่ให้มันแบบ แห้งนิดหน่อยแล้วก็ใส่ไก่ลงไปพี่น้อง นะไก่กับตีนไก่มื้อนี้ก็จะมีเลือดหมู เข้าไปใส่นำ มาพี่น้องตอนนี้ก็กะทิของเรากับเครื่องแกงเขียวหวานก็ถือว่าผัดไปแบบโอ้ยหอมแฮงพี่น้อง
โอ้
โอ้มาตีนไก่กับปีกไก่ของเรา
ว้าว ตีนไก่ลงไปเลยนะพี่น้อง
ใส่ลงไปผัด ซึ่งว่าบางคนก็อาจจะใส่เนื้อไก่หรือว่าเป็นแบบนั่นแหละข่าไก่นะแล้วแต่คนจะเอาใส่พี่น้องแต่ว่าพิมพ์ก็มีแต่ปีกไก่กับ ตีนไก่พี่น้อง โอ้
เอาน้ำปลาไป
มาพี่น้องเดี๋ยวบ่าวพิมพ์ขอใส่เครื่องปรุงไปก่อนซึ่งว่าตอนที่ว่าเราทำเครื่องแกงเขียวหวานลืมใส่กะปิพี่น้องแต่ว่าบ่าวพิมพ์ก็เอามาใส่ในหม้อนี่ไปแล้วนะ โดยที่บ่ได้ตำเลย ก็น้ำปลาแล้วก็มีน้ำตาลเป็นน้ำตาลทรายพี่น้องน้ำตาลปี๊บบ่มี
โอ้
ว่าสูตรของมันจะต้องเป็นน้ำตาลปี๊บแต่ว่าเรามีแค่น้ำตาลทราย นะครับ
แต่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะสบุภาก็มักเด้แกงเขียวหวานพี่น้อง
โอ้ยหอมแฮงพี่น้อง
ตั้งแต่ข้าวบ่ป่วยเนาะ
แค่นี้ก็เป็นแกงเขียวหวานแล้วต่อไปก็จะเป็นการลง นี่เลยพี่น้อง
อืม
อาจจะบ่ครบกับประมาณ2อย่าง3อย่างนี่นะอันนี้ก็จะเป็นมะเขือพวง
อืม
แล้วก็เป็นมะเขือเปราะหรือว่ามะเขือขาวอยู่บ้านบ่าวพิมพ์นะมะเขือหวานนะใส่ลงไปเลย โอ้โห พอมีสีเขียวลงไปตัดแล้วก็ สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บตา ต่อไปก็รอถ้าให้มะเขือของเรานี่สุกนิดนึงกับมะเขือเปราะสุกแล้วก็ จะใส่เลือดลงไป ซึ่งว่าเลือดก็จะเป็นเลือดหมูพี่น้อง เลือดหมูที่ว่าต้มสุกแล้วนะ รับรองว่า เมนูนี้นี่แบบ สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บตากับปานนั้น ทำไปร้องไห้ไป
โอ้ มาเป็นตาแซ่บแท้น้อ <laughs> วิวก็ดีดีเนาะพี่น้องเนาะ
มาพี่น้องตอนนี้ก็มะเขือ เผาะกับหรือว่ามะเขือว่านนะบ้านพี่เบิร์ดมะเขือเผาะก็ที่ว่าสุกแล้วต่อไปก็จะใส่ใบมะกรูดนะ เพิ่มความหอม โอเค อู้หอมแหงพี่น้อง มาเดี๋ยวข้อซีมก่อนพี่น้อง ซีมน้ำมันดู อู้หอมแบบเหมือนแบบหอมแบบเครื่องสมุนไพรนะ
อืม
รสชาติมันจะออกเป็นแบบ อะไรอ่ะเราใส่ลงไปมันจะมีกะปิเลยนะ มันจะหอมกะปิแล้วก็กะทิมันๆกะทิพี่น้อง เรียบร้อยต่อไปกับปิดท้ายด้วยเลือด ของเราใส่ลงไป <laughs> น้ำกระเด็นใส่มือกองพี่น้อง โหระพา
โหระพา
โหระพาเนี่ยก็ใส่พอประมาณนึงพอเพิ่มความหอมเข้าไปอีกพี่น้องแล้วก็บ่าวพิมพ์จะเอาไปโหยใส่เวลาตกแต่งจานนะ
หลายอย่างเนาะมีแต่สมุนไพรเนาะพี่น้อง
คลุกๆคนๆนิดหน่อย เสร็จแล้วพี่น้องแกงเขียวหวาน อาหารดังของเมืองไทยแต่ว่า คนลาวทำนะ <laughs> สุดยอดพี่น้อง โอ้ แซ่บตา ทุกคนตอนนี้ก็ บ่าวพิมพ์รู้สึกว่าหิวข้าวแห้งบ่ไหวแล้วมาขอตักซีมก่อนเด้อ เอาร้อนๆแบบขาหม้อเลยทุกคน นี่
โอ้
โอ้ยเป็นตาแซ่บแฮงพี่น้อง
เป็นตาแซ่บเนาะ <laughs>
ปีกไก่เลือดหมูแล้วก็ปีกไก่นะ บ่าวพิมพ์ชอบกินมะเขือเดี๋ยวพ่อใส่มะเขือหลายๆนิดนึง นี่
น้ำลายไหลเลย
โอ้ยแกงเขียวหวาน บางคนก็อาจจะกินใส่กับอะไรอะ ข้าวเจ้า ข้าวสวยลอยๆร้อนๆข้าวสวยร้อนๆแต่ว่าอันนี้ใส่ข้าวปุ้นพี่น้องใส่ข้าวปุ้นใส่ขนมจีน นะ ขอซีมก่อนเด้อ
อื้อฮือ
อู้แซ่บแฮงพี่น้อง นี่ก็เป็นครั้งแรกจริงๆนะที่ว่าได้กินแกงเขียวหวานโดยฝีมือของตัวเองนี่แหละ เพราะว่า หลายคนอาจจะถามว่าอ้าวอยู่เมืองลาวอยู่บ้านของบ่าวพิมพ์นี้มีขายบ่แกงเขียวหวาน บ่าวพิมพ์ว่าอยู่หลวงพระบางบ่มีนะ ที่ว่าแบบขายจริงจังเป็นร้านอาหารบ่มีพี่น้อง ก็เลยว่าต้องได้ทำกินเอง นี่ มา ตอนเลือดพี่น้อง
อื้อฮือ
โอ้
น้ำลายไหลย้อยเลยพี่น้อง <chuckles>
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แซ่บแฮงพี่น้อง ซึ่งว่าตีนไก่ก็ตามสูตรที่ว่าเขาเฮ็ดเขาจะต้มมาก่อนนะแต่ว่าพิมพ์บ่ได้ต้มพี่น้องเอาตัวดิบใส่เลยเพราะว่า เราล้างแช่น้ำเกลือไว้แล้วนะนี่
โอ้โฮ
เปื่อยแฮง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แซ่บหลาย
จ้ะ
พิมพ์บอกเลยว่า เมนูนี้ถึกใจแฮงเดี๋ยวต่อไปจะให้องค์อาร์ตซีมพี่น้อง นะ ให้องค์อาร์ตซีม อ่ะนี่ขององค์อาร์ต องค์อาร์ตซีมเบิ่งพี่น้อง ถือว่า นี่ก็เป็นครั้งแรกคือกันแหละที่ว่าเจ้าองค์อาร์ตได้กินนะ แต่ล่างก็มีสมาชิกรอท่า รอท่ากิน โอ้ เป็นได้กินแบบบ่เว้าหยังเลยเนาะแซ่บแฮงแซ่บบ่
แซ่บ อืม
มันต่างจากอันนั้นนะทุกคนมันคล้ายๆกับอัน ถ้าว่าจะเทียบใส่กับขนมจีนอยู่บ้านบ่พิมพ์ก็มันจะต่างกันเพราะว่าเครื่องแกงที่ว่าเฮามาเฮ็ดนี่มันต่างกันอยู่แล้วนะ โอ้ นี่ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้อง อ่ะต่อไปเดี๋ยวจะให้เด็กๆด้านล่างกันสีเบิ่งว่าสิผ่านหรือบ่ โอเค มาพี่น้องเดี๋ยวให้เด็กๆเขาสีเบิ่ง อันนี้ก็แต่ละคนก็ครั้งแรกกันแหละที่ว่าได้กินแกงเขียวหวานนะแต่ว่า <laughs> เป็นสูตรที่ว่าเอามาจาก YouTube ที่บ่าวพิมพ์ทำเองนะ ส่วนเด็กๆพวกนี้ก็เมื่อก่อนก็ออกคลิปนำบ่าวพิมพ์เยอะมากนะคนนะอยู่ในซองแรกของบ่าวพิมพ์แหละ ซึ่งว่าอันนี้ก็คือเจ้ามอนที่ว่าแบบโอ้ยทำคลิปมายาวนานพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้เป็นบ้าวแล้วขี้คุย อันนี้ก็ซื้อต้นนะ อันนี้ก็ดนๆออกมา เจ้าโน่นี่ก็ล่าสุดก็มาถ่ายคลิปเดียวก็เกิดอุบัติเหตุ เหยียบอันน่ะ เหยียบแผ่นยางแล้วตีนจีกพี่น้องตีนออกเลือด
แกจะคือ ยังบ่พอใจมัน
<laughs> เป็นไงล่ะ ฮ้อน <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเนาะมันต่างจากข้าวปุ้นเนาะ เอาชิมมึงดู ไอมอน
เสียบหรอวะ
แซ่บบ่ ต้นนี้
แซ่บ
แซ่บนั่นกินตีนกับหมูเลยตีนไก่ <laughs> แล้วทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศง่ายๆกับการเฮ็ดอาหารหรือว่าการทำแกงเขียวหวานนะให้กับน้องๆกินซึ่งว่านี่ก็อาจจะเป็นการทำที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าบ่าวพิมพ์เคยทำมาก่อนทุกคนมันหลายขั้นตอนนะแต่ว่าเมนูที่ว่าบ่าวพิมพ์เคยทำผ่านมาก็ สอง EP ที่ผ่านมาก็เป็นเมนูที่ว่าง่ายอยู่แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่ว่าจะยากนิดหน่อยแต่ว่าบ่าวพิมพ์ก็ทำจนได้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็พวกเราทั้ง5คนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อที่ว่าเข้ามาดูคลิปนะทุกคนแล้วก็พร้อมเป็นกำลังใจให้พวกเราก่อนจะจากกันก็ขอกดติดตามให้ช่องของเซียนลาวบ่าวพิมพ์เด้อกับการทำอาหารซองเซียนๆที่ว่าเฮ็ดได้หลายๆอย่างนะทุกคน มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปของบ่าวลาวที่เพิ่นทำอาหารไทยเนาะก็ถือว่า โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาอยากนำเนาะพี่น้องเนาะกินอายหอมมาห่วยๆเลยพี่น้อง <laughs> ก็แบบว่าบ่าวพิมพ์เพิ่นก็ได้ทำอาหารไทยก็คือแกงเขียวหวานเนาะซึ่งแกงเขียวหวานก็เป็นอาหารหนึ่งเป็นอาหารชนิดหนึ่งเนาะที่สาวบุปผาก็มักกินตั้งแต่ตอนสมัยที่ยังบ่ทันได้ป่วยเนาะกินกับข้าวจ้าวแซ่บแซ่บพี่น้องกินกับข้าวสวยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตของชาวลาวเราเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่ง บ่าวลาวทำอาหารไทยเนาะก็หวังว่า PFC จะมักและชื่นชอบในการนำเสนอคลิปของสาวบุปผาเด้อสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบุปผาและสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะสาวบุปผาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อพี่น้อง สบายดีบ๊ายบาย